ฝันเห็นก้น เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกสับสนอึดอัดใจนะครับ กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่านนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีความชัดเจนใดๆเกิดขึ้นนะครับ ยากที่จะคาดเดาสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปว่ามันจะเป็น ยังไงจุดลงเอยจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงาน หรือว่าการไม่รับความร่วมมือกับคนรอบข้างเท่าที่ควรนะครับ ท่านเองอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยไว้วางใจใครได้เท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้นก็ควรรอบคอบกับงานต่างๆ มากเป็นพิเศษนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะไม่สามารถใช้เหตุและผลในการตัดสินใจในช่วงนี้ได้ดีนักนะครับ ลองนะครับใช้สัญชาตญาณนะครับ มองให้รอบนะครับในการแก้ปัญหาจะเป็นทางออกที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในระยะนี้หากทนรออีกสักนิดนะครับ ก็ จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆ คลี่คลายลงนะครับ เพราะว่าถ้าเหตุการณ์มันกำลังชุลมุนวุ่นวายเราไปลุยแก้ปัญหาตรงนี้เลยนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมาะสมนักนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องให้เหตุการณ์นะครับ มันค่อนข้างผ่อนคลายลงผ่อนคลายลง แล้วก็เราไปจัดการนะครับปัญหาเหล่านั้นจะได้ง่ายขึ้น ใบที่2นะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ อาจจะนิ่งๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีข่าวคราวใดๆ หรือความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ จากคนรอบข้างนะครับ ในระยะนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ญาติพี่น้องนะครับ หรือคนใกล้ชิดของท่านนะครับ จะเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ สิ่งต่างๆที่ท่านคาดหวังไว้อาจจะมีการล่าช้านะครับ ไม่มีความก้าวหน้า อะไรให้เห็นชัดนักนะครับ ในระยะนี้นะครับ ท่านอาจจะไม่มีการเข้าสังคมมากเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครนะครับ ใน ที่ทำงานประจำก็รู้สึกว่างานเหมือนทำอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ค่อยได้ติดต่อหรือประสานงานกับใครนะครับ แต่หากท่านนะครับต้องการขอความร่วมมือกับใครนะครับ กับคนรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็เหมือนกับเขาก็ไม่ค่อยจะให้ความช่วยเหลือท่านเท่าไหร่นักนะครับ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้อาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของหลักทรัพย์การเงินนะครับอาจจะมีความคาดหวังในผลงานหรือลาภผลที่เราได้ลงทุนไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะเข้ามารบกวนจิตใจท่านแต่ก็ไม่ได้ทำให้ท่านเครียดมากมายนักนะครับเป็นช่วงที่ท่านอาจจะอยากจะผ่อนคลายนะครับทำตัวสบายๆนะครับมีมุมมองใหม่ๆแล้วก็มีความกล้าที่จะเสี่ยงโชคหรือ เสี่ยงลงทุนเพื่อผลตอบแทนทางการเงินที่มากขึ้นนะครับท่านอาจจะมีไอเดียใหม่ๆที่ผุดขึ้นทำให้สามารถต่อยอดในเรื่องการเงินของท่านได้นะครับในบางท่านก็อาจจะมีความคิดที่จะวางแผนการลงทุนนะรวมถึงอาจจะไปลงทุนในเรื่องของหลักทรัพย์การเล่นหุ้นอะไรต่างๆนะครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคทางการเงินท่านอาจจะลองเสี่ยงโชคดูนะครับไม่แน่อาจจะนะครับได้โชคก็ได้นะครับ ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆนะครับอาจจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆนะครับหรือบางครั้งท่านอาจจะดูมันนิ่งๆนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรที่ขยับขยายอะไรนักนะครับช่วงนี้นะครับก็เลยไม่เหมาะสำหรับการเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับควรจะทำสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับเอามาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นน่าจะดีกว่านะครับเรื่องงานนะครับอาจจะมีการเดินทางนะครับหรือว่ามีการติดต่อกับนะครับ ผู้ชายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับได้มีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ถือว่ากิจการก็ไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่ากำไรก็อาจจะยังไม่เป็นกอบเป็นกำนักนะครับควรจะรักษาฐานลูกค้า ดั้งเดิมของท่านไว้นะครับเพราะว่า หลักสำคัญของการสร้างรายได้สร้างธุรกิจก็ คือการสร้างฐานลูกค้าให้ขยายมากขึ้นนะครับแล้วก็การ รักษาฐานลูกค้าท่านให้ดีนะครับในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ก็ จะมีโอกาสนะครับที่จะพัฒนาดีขึ้นดีขึ้นนะครับมีเงินเข้ามาให้ท่านจับจ่ายใช้สอยนะครับถ้าไม่ฟุ่มเฟือยมากนักก็ไม่ค่อยมีปัญหาทางการเงินนะครับเรื่องความรักนะครับท่านอาจจะ มีโชคพบ สุภาพสตรีก็จะพบกับผู้ชายที่มีบุคลิกอบอุ่นนะครับมีอารมณ์ศิลปินโรแมนติกนะครับเข้ามาจีบนะครับสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะครับอย่าไปเรียกร้องนะครับหรือว่าอย่าไปคาดหวังกับ คู่เรามากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข2หมายเลข4หมายเลข1และหมายเลข12ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข4และหมายเลข12